แม่คนสุดมึนต้องมาเล่นเกมผีในด่าน Apparition-HORROR มันจะเป็นยังไงกันวะ ไปดูกัน ทำไมอ่ะ ทำทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจ อะไรอีกเนี่ย เออ เอาเถอะ มาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ก็เป็นด่านที่ให้เราไขปริศนาแล้วก็หนีผีนั่นเองครับ แต่การไขปริศนาใน map นี้มึนมาก เพราะว่าเราต้องเดินกลับไปกลับมานะครับ และการแปลกุญแจที่แบบโคตรมึน กุญแจอะไรอ่ะ อ่า เจลา จาลานจาลาดคืออะไรอ่ะกาลาดปะ เจลาดกาลาดวะ โดยรวมนะครับ เต็ม สิบ ผมให้ เจ็ดจุดห้า นะครับ เพราะว่า map ทำมาหลอนครับ ผีก็ทำมาน่ากลัว แต่ผมดันมึนเอง น้องๆชาว Roblox นะครับ ก็อย่าลืมไปเล่นนะครับ กับ map Apparition-HORROR นะครับ หรือแปลเป็นไทยการปรากฏตัวสยองขวัญ ไม่รู้สยองขวัญยังไง ก็ต้องไปลองกันนะครับสำหรับคนที่ผ่านด่านไม่ได้นะครับ หรือยังไงครับ เดี๋ยวจะทำคลิปเต็มไว้ให้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ว่าต้องผ่านยังไง หรือต้องไปที่ไหน แก้ปริศนายังไง ไปคลิปหน้านะครับ เจอกัน บ๊ายบาย
อะไรเนี่ย